เหตุผลที่ว่าทำไมต้องเปลี่ยนปลอก เห็นเลยไหม เนี่ย ทำไมต้องเปลี่ยนปลอกช่าง เนี่ยเอาไหมล่ะ โซล่าลงเครื่องเนี่ย โอเคครับ แล้วมาดูทีนี้ รันก่อน เปลี่ยนปลอกแล้วเนี้ย คลิปเมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนปลอกนะ เนี่ย test leak คือ test ว่ามีอะไรกลับออกปลอกออกอะไรไหมเนี่ยออก ตรงนี้ไหมเนี่ย ออกเนี่ยออกนี้ได้ไหมออกปลอกไหมเนี่ย ส่วนมากจะรั่วปลอกถ้ารั่วปลอกก็ลงเครื่อง คราวนี้มาโซล่าลงเครื่องท่วมเลย จนมันเสร็จ นะ จนมันเสร็จของมันเนี่ยมันก็ให้กดเยสต่อไป เราก็ต้องใส่ตรงนั้นก่อน ถ้าไม่ใส่เป็นยังไงเดี๋ยวดู นี่คือแรงฉีดในรถถ้าไม่ใส่นะเดี๋ยวผมกดเยสนะ กดเยสแต่ต้องรีบดับเลยแหละ ดูความแรงในการฉีดของเครื่อง เห็นไหมมันแรงมาก เพราะฉะนั้นต้องใส่ตัวนี้ไปด้วย โอเคครับผม